สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพตลอดช่วงรายการของเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเดิมนะคะเริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามวิธีบรรเทาอาการเด็กที่ติดโควิดสายพันธุ์โอมิครอนว่าต้องทำอย่างไรบ้างในขณะเดียวกันภัยร้ายใกล้ตัวคุณผู้หญิงอย่างมะเร็งเต้านมถ้าหากรู้ไวรักษาได้ทันค่ะทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ่มลุยเองจะพาไปติดตามการสร้างถนนพาราดินซีเมนต์ที่สถานีตำรวจภูธรเกาะค่ะอีกหนึ่งโครงการดีๆของหน่วยงานภาครัฐพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยกลับมาติดตามแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
โรงพยาบาลพระพุทธบาทขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างหอผู้ป่วยโรคติดต่อทางเดินหายใจพร้อมครุภัณฑ์ที่จำเป็นโดยสามารถบริจาคได้ที่บัญชีโรงพยาบาลพระพุทธบาทบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี เจ็ด แปด เก้า สอง เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี เก้า แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม
ทำไมใครๆก็มี จี เอช บี All และ จี เอช บี Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ จี เอช บี All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการ เหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี จี เอช บี Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป จี เอช บี All และ ไลน์ จี เอช บี Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของคนหลังข่าวกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของเด็กที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนค่ะ เราจะเห็นได้ว่าระยะหลังๆนี้เนี่ยจะมีเด็กติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าอีกหลายประเทศก็พบตัวเลขเด็กติดเชื้อโอมิครอนเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่เด็กจะไม่แสดงอาการค่ะ หรือมีบ้างถ้าเกิดแสดงอาการก็แสดงอาการเล็กน้อย เพราะฉะนั้นสามารถที่จะดูแลเด็กอยู่ที่บ้านได้นะคะ ล่าสุดราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย จึงมีการออกคำแนะนำถ้าเกิดเด็กป่วยติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอน ควรที่จะต้องดูแลอย่างไร ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ รายงานการติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับตั้งแต่พบการระบาดของโอมิครอนในสหรัฐ พบผู้ป่วยเด็กเกือบ สี่ล้านห้าแสน ราย ในช่วงเวลาเพียงแค่ หก สัปดาห์แรกของปี ซึ่งช่วงที่พีคที่สุด นั่นคือตัวเลข หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ราย ในช่วงวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา และยังคงอยู่ในระดับสูงมากจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งก็สูงกว่าการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้การรักษาตัวในโรงพยาบาลมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย อาการของสายพันธุ์โอมิครอนนั้นจะคล้ายกับการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์อื่นค่ะ เช่น เจ็บคอ เหนื่อยล้า ปวดเมื่อย ปวดศีรษะ ไอแห้ง เลือดคั่ง และมีไข้ จะเป็นอาการที่พบได้บ่อย แม้ว่าอาการรับรสชาติและกลิ่นที่เพี้ยนไปจะพบได้น้อยกว่าปกติ กุมารแพทย์มีการรายงานนะคะว่าโอมิครอนช่วยสนับสนุนกรณีของโรคซาง ซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อยในเด็กที่มักจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสตามฤดูกาล ซึ่งนำไปสู่การอักเสบหรือบวมในทางเดินหายใจส่วนบนของเด็กที่จะมีขนาดเล็กกว่าของผู้ใหญ่ โดยมีแนวโน้มว่าจะเป็นเป้าหมายของโอมิครอนค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลแผนกฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเด็กซีแอตเทิลพบเคสของโรคซางเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าในช่วงที่มีโอมิครอนเมื่อเทียบกับเดือนก่อนไม่มีหลักฐานนะคะว่าโอมิครอนนั้นพุ่งเป้าไปที่เด็กมากกว่ากลุ่มอายุอื่น แต่อัตราการฉีดวัคซีนในผู้ใหญ่มีมากกว่า เนื่องจากกลุ่มเด็กเข้าถึงวัคซีนได้ช้ากว่ามาก ทั้งในสหรัฐอเมริกาและหลายพื้นที่ทั่วโลกค่ะ
โควิดยังคงเป็นโรคที่ไม่รุนแรงในเด็กส่วนใหญ่ และยังไม่มีหลักฐานว่าโอมิครอนจะเปลี่ยนไปในทางที่เลวร้ายลงได้ เช่นเดียวกันกับการติดเชื้อสายพันธุ์อื่นๆ ความรุนแรงของโรคจะเพิ่มขึ้นตามอายุ และในผู้ที่มีโรคประจำตัว รวมถึงผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ขณะเดียวกันเด็กมีการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติแข็งแรงกว่า ซึ่งทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อเชื้อโรคได้รวดเร็วกว่าผู้ใหญ่ซึ่งโดยทั่วไปแล้วมักจะช่วยทำให้เด็กรับมือกับการติดเชื้อได้สำเร็จก่อนที่จะมีโอกาสแพร่กระจายไปยังปอด ซึ่งก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคปอดบวม และการอักเสบที่อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตในผู้สูงอายุ และอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าการฉีดวัคซีนในเด็กเล็กนั้นจะช่วยเพิ่มการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติค่ะ ส่วนทางด้านของ Times of India ก็มีการรายงานว่านอกเหนือจากอาการที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจแล้ว การติดเชื้ออาจส่งผลอื่นๆต่ออวัยวะในร่างกายด้วย อาจทำให้เกิดอาการไม่ปกติบางอย่าง เช่นท้องร่วงและผื่นขึ้น มีรายงานอาการเช่นหวัดและไอ ร่วมกับอาการคล้ายไข้หวัดอื่นๆในเด็กที่ติดโอมิครอน แพทย์จึงแนะนำให้เด็กดื่มน้ำให้เพียงพอตลอดเวลา และใช้ยาทาระเหยบรรเทาอาการหวัดถูที่บริเวณหน้าอกและหลัง รวมถึงห้ามทาโดยตรงที่รูจมูก ก็จะสามารถช่วยบรรเทาได้ชั่วคราวค่ะ นอกจากนี้ถ้าหากเด็กมีอาการหวัดไอน้ำมูกไหลเป็นเวลานานกว่า หนึ่งถึงสอง วัน ทางที่ดีต้องรีบพาไปพบกุมารแพทย์ และเข้ารับการรักษาให้เร็วที่สุด ส่วนทางราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย และสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย โดยคณะอนุกรรมการโควิด สิบเก้า ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย ก็มีการออกคำแนะนำฉบับเบื้องต้น สำหรับการดูแลรักษาโควิด สิบเก้า ในผู้ป่วยเด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี ระบุว่าการระบาดของโอมิครอนที่แพร่ไปทั่วโลก รวมทั้งในประเทศไทย ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วการติดเชื้อสะสมในเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละยี่สิบเอ็ด ของผู้ติดเชื้อในทุกกลุ่มอายุค่ะ เนื่องจากในการระบาดของเชื้อโอมิครอน พบผู้ติดเชื้อมีอาการรุนแรง และการเสียชีวิตน้อยกว่าสายพันธุ์อื่นๆที่ผ่านมาและจากการติดตามผู้ป่วยเด็ก ส่วนใหญ่ติดเชื้อแบบไม่มีอาการหรืออาการน้อย สามารถให้การดูแลที่บ้านได้ โดยให้การรักษาแบบประคับประคอง ส่วนน้อยมากที่จำเป็นต้องรับยาต้านไวรัส หรือต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ ทางราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย ก็มีการพิจารณาออกร่างแนวทางการรักษาโควิด สิบเก้า ในเด็ก ให้เหมาะกับการระบาดในเวลานี้ ซึ่งแม้จะมีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงอย่างรวดเร็ว แต่ส่วนใหญ่ก็สามารถรักษาโดยพักอยู่ที่บ้านได้ ซึ่งก็จะเหมาะกับผู้ติดเชื้อที่เป็นเด็กนะคะ คำแนะนำที่จะนำเสนอดังต่อไปนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นฉบับเบื้องต้นนะคะ จากนี้ต่อไปจะมีการออกคำแนะนำฉบับสมบูรณ์ต่อไปค่ะ ผู้ติดเชื้อเข้าข่าย ผู้ที่มีผลตรวจ เอ ที เค ต่อเชื้อไวรัส ซาร์สโคฟทู ให้ผลบวก และผู้ติดเชื้อยืนยัน ทั้งผู้ที่มีอาการและไม่แสดงอาการให้ใช้ยาในการรักษาจำเพาะดังนี้นะคะ หนึ่ง ผู้ติดเชื้อ ซาร์สโคฟทู ไม่มีอาการ ไม่แนะนำยาต้านไวรัสค่ะ สามารถให้การดูแลแบบผู้ป่วยนอก และแยกกักตัวที่บ้านได้ อาจไม่จำเป็นต้องเข้าระบบบริการ Home Isolation หรือรับการรักษาในโรงพยาบาล สอง ผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง ไม่มีปอดอักเสบ ไม่มีปัจจัยเสี่ยง หรืออาจพิจารณาให้ยาฟาวิพิราเวียเป็นเวลา ห้า วันตามดุลพินิจของแพทย์ เช่น กรณีที่ไข้ขึ้นสูง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ต่อเนื่องกันมากกว่า หนึ่ง วัน อ่อนเพลีย ซึม อาเจียน ท้องเสีย รับประทานอาหารได้น้อยเป็นต้น สาม ผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงแต่มีปัจจัยเสี่ยง หรือมีอาการปอดอักเสบเล็กน้อยไม่เข้าเกณฑ์ข้อ สี่ ปัจจัยเสี่ยงโรคร่วมสำคัญ ได้แก่อายุน้อยกว่า หนึ่ง ปี และมีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรคโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรง สี่ ผู้ป่วยยืนยันที่มีอาการปอดอักเสบปานกลางหรือรุนแรง ได้แก่หายใจเร็วกว่าอัตราการหายใจตามกำหนด คือ หกสิบ ครั้งต่อนาทีในเด็กที่อายุน้อยกว่า สอง เดือน ห้าสิบ ครั้งต่อนาทีในเด็กอายุ สองถึงสิบสอง เดือน สี่สิบ ครั้งต่อนาทีในเด็กอายุ หนึ่งถึงห้า ปี และ สามสิบ ครั้งต่อนาทีในเด็กอายุมากกว่า ห้า ปีค่ะ นอกจากนี้ก็แนะนำให้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล รับยาฟาวิพิราเวียเป็นเวลา ห้าถึงสิบ วัน หรือยาเลมเดซิเวีย หากเป็นมาไม่เกิน สิบ วัน และมีปอดอักเสบที่ต้องการการรักษาด้วยออกซิเจน หรือมีอาการรุนแรง แนะนำให้ใช้คอร์ติโคสเตียรอยด์ ห้า ผู้ป่วยยืนยันที่มีข้อบ่งชี้ในการนอนโรงพยาบาลอื่นๆ เช่น ท้องเสีย อาเจียน ทานอาหารไม่ได้ แนะนำให้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล หรือให้ยาฟาวิพิราเวียเป็นเวลา ห้าถึงสิบ วันนะคะ แล้วเมื่อผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น หรือไม่มีข้อบ่งชี้ในการนอนโรงพยาบาล ก็สามารถรักษาต่อแบบผู้ป่วยนอก ด้วยการกักตัวที่บ้านตามคำแนะนำของแพทย์ ในระหว่างที่รักษาแบบผู้ป่วยนอก ก็ขอให้ผู้ป่วยให้ความร่วมมือในการกักตัวอยู่ที่บ้าน ตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อป้องกันการกระจายเชื้อค่ะ
ตามที่คุณหมอยงผู้วรวรรณบอกไว้นะคะ คุณผู้ชมคะว่าในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี เรายังคงต้องต่อสู้กันระยะยาวเลยอะค่ะ อย่างตอนนี้เนี่ยก็มีการเดินหน้าโครงการเพื่อที่จะศึกษาวิจัยเปรียบเทียบทั้งความปลอดภัยและภูมิต้านทานที่เพิ่มขึ้นระหว่างการฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้กับเด็ก สอง ครั้ง หรือจะใช้วิธีการเป็นวัคซีนเชื้อตายก่อนแล้วถึงจะตามด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เพื่อความปลอดภัยในระยะยาวนั่นเอง เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าพาคุณผู้ชมกลับมาติดตามเรื่องของมะเร็งเต้านมกันบ้างค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ทำไมใครๆก็มี จี เอช บี All และ จี เอช บี Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ จี เอช บี All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการ เหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี จี เอช บี Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป จี เอช บี All และ ไลน์ จี เอช บี Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของมะเร็งค่ะซึ่งถือว่าฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกไปแล้วเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคุณผู้หญิงภัยร้ายใกล้ตัวอย่างมะเร็งเต้านมเนี่ยก็มีตัวเลขผู้เสียชีวิตมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะเอาเข้าจริงๆจากการศึกษาข้อมูลเราจะพบว่าสำหรับมะเร็งเต้านมถ้าเกิดเรารู้เร็วก็จะสามารถให้การรักษาได้ทันจนหายขาดได้วิธีการในการป้องกันในการดูแลควรที่จะต้องทำอย่างไรบ้างลองไปติดตามพร้อมๆกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
ค่ะ ก็คือสำหรับประเทศไทยเองหรือว่าสำหรับทั่วโลกเนี่ยนะคะ ก็คือตอนนี้แนวโน้มการเกิดของมะเร็งเต้านมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ล่าสุดปีล่าสุดคือเท่าที่มีข้อมูลปี สองพันยี่สิบ เนี่ยค่ะ ก็คือปีหนึ่งเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็พบมะเร็งเต้านมเกิดใหม่ปีละกว่า สองหมื่น รายแล้วค่ะ สำหรับสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งเต้านมอะค่ะยังไม่ได้มีสาเหตุที่ชัดเจนค่ะแต่ว่าก็มีบางอันที่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมได้ค่ะก็สำหรับปัจจัยเสี่ยงก็มีทั้งปัจจัยเสี่ยงที่ป้องกันได้และป้องกันไม่ได้ค่ะป้องกันไม่ได้ก็เช่นการที่เราเกิดมาเป็นเพศหญิงอายุของเราที่เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ปัจจัยเรื่องของการมีประจำเดือนมาเร็วหมดช้าหรือว่าบางคนที่ไม่มีลูกหรือว่าไม่ได้ ให้นมบุตรค่ะสำหรับปัจจัยบางอย่างที่เราเปลี่ยนแปลงได้หรือว่าช่วยป้องกันได้ก็เช่นการที่เราออกกำลังกายควบคุมอาหารควบคุมน้ำหนักให้อยู่ใน ปริมาณให้อยู่ในระดับปกติค่ะหลีกเลี่ยงการทานสารก่อมะเร็งหลีกเลี่ยงการใช้ฮอร์โมนโดยที่ไม่จำเป็นค่ะอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ป้องกันได้ค่ะ สถิตินะคะจากสถิติเนี่ยก็ถ้าอายุน้อยกว่าสี่สิบเนี่ยค่ะมักจะไม่ค่อยพบค่ะอุบัติการณ์เนี่ยก็จะเริ่มเพิ่มขึ้น หลังจากที่อายุสี่สิบไปแล้วนะคะแล้วก็อายุอายุที่เยอะๆก็อาจจะเป็นอายุประมาณสักห้าสิบปีขึ้นไปค่ะที่จะพบเยอะมากที่สุดค่ะ สำหรับสัญญาณที่เราตรวจพบได้ด้วยตนเองแล้วก็ทำให้คนไข้มาพบแพทย์บ่อยที่สุดเนี่ยนะคะก็คือเรื่องของก้อนที่เต้านมค่ะซึ่งสำหรับก้อนของมะเร็งเต้านมเนี่ยก็มักจะเป็นก้อนที่ไม่เจ็บค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นคนไข้ก็บางส่วนก็จะไม่ได้มาพบแพทย์เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่เจ็บนะคะต่อมาก็คือเรื่องของอาจจะมีอาการเรื่องของผิวหนังเปลี่ยนแปลงเช่นมีผิวหนังหลุดลอกมีผิวหนังบวมขึ้นมีแผลหรือว่ามีเลือดไหลออกจากหัวนมหรือว่ามีอาการของการกระจายไปที่อวัยวะอื่นๆเช่นกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองก็อาจจะคลำได้ก้อนที่รักแร้กระจายไปที่กระดูกก็อาจจะมีอาการปวดกระดูกได้ค่ะกับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราสามารถตรวจพบได้ในระยะเริ่มต้นโดยที่ไม่ต้องมีอาการก็คือการที่คนไข้มาตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยการทำแมมโมแกรมค่ะก็จะทำให้สามารถตรวจพบได้ในระยะเริ่มต้นที่เรายังตรวจไม่พบจากการตรวจร่างกายหรือสังเกตอาการตัวเองค่ะ ค่ะวิธีการรักษามะเร็งเต้านมปัจจุบันเนี่ยค่ะจะประกอบไปด้วยหลายวิธีร่วมกันค่ะซึ่งเราก็จะคัดเลือกตามลักษณะของผู้ป่วยลักษณะของโรคระยะของโรคที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละคนเพื่อให้ได้ผลที่ดีที่สุดก็จะมีทั้งการผ่าตัดการให้ยาเคมีบำบัดการให้ยาต้านฮอร์โมนการให้ยาแบบพุ่งเป้าทุกวันนี้ก็จะมีการรักษาแบบเป็นยาที่กระตุ้นเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการฉายรังสีค่ะ ทุกวันนี้ค่ะถ้าคนไข้เนี่ยมาพบแพทย์ในระยะเริ่มต้นระยะที่หนึ่งระยะที่สองเนี่ยโอกาสหายคือมีชีวิตรอดเกินห้าปีเนี่ยสูงมากกว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะแต่ถ้าเป็นระยะหลังๆตามมาเนี่ยก็ยังมีอย่างเช่นระยะที่สามก็ยังถือว่ามีโอกาสในการหายอยู่ค่ะระยะที่สี่ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะที่เราคิดว่าไม่ได้รักษาให้หายค่ะแต่ว่าทุกวันนี้ก็มีจำนวนผู้ป่วยที่สามารถมีชีวิตอยู่ยืนยาวมากขึ้นโดยที่ไม่มีอาการหรือมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ วิธีป้องกันถ้าสมมติว่า หนึ่งก็คือเราต้องควรต้องรู้จักร่างกายตนเองหมั่นสังเกตตนเองค่ะว่าเต้านมของเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าที่มีความผิดปกติเกิดขึ้นถ้ามีความสงสัยว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นให้มาพบแพทย์ค่ะเพื่อตรวจยืนยันตรวจวินิจฉัยต่อไปก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถตรวจเจอได้ในระยะเริ่มต้นอีกวิธีหนึ่งถ้าคนไข้สามารถทำได้และเข้าถึงได้หลังจากอายุเกิน สี่สิบ ปีขึ้นไปแนะนำให้เข้ามาทำการตรวจคัดกรองด้วยการทำแมมโมแกรมของเต้านมค่ะเพราะว่าจะสามารถตรวจพบได้ในระยะเริ่มต้นแล้วก็ผลการรักษาก็จะดีกว่าค่ะ
อย่าลืมนะคะสำหรับคุณผู้หญิงทั้งหลายค่ะถ้าหากว่าคลำแล้วเจอก้อนเนื้อที่บริเวณเต้านมรวมถึงใต้รักแร้ไม่ว่าจะเจ็บหรือไม่เจ็บควรที่จะต้องรีบพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะรับการวินิจฉัยเพราะถ้าหากว่าเป็นมะเร็งเต้านมจริงๆเนี่ยรู้ไวรักษาได้ทันหายขาดได้นะคะแล้วในขณะเดียวกันคุณผู้หญิงก็ควรจะต้องมีการเช็คไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณเต้านมของตนเองหรือว่าใต้รักแร้เป็นประจำทุกๆเดือนหลังจากที่หมดประจำเดือนไปแล้วหนึ่งสัปดาห์เพื่อความปลอดภัยย้ำอีกรอบนึงรู้เร็วรักษาทันหายขาดได้ค่ะ
คณะพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาลขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเข้ากองทุนมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชตามโครงการ หก บาท หรือ สิบสอง รูปีรักษาฟรีทุกโรคเพื่อใช้เป็นปัจจัยหลักช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านต่างๆทั้งยาเวชภัณฑ์อุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆที่จำเป็นสำหรับการรักษาผู้ป่วยชาวอินเดียท้องถิ่นแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่และพระภิกษุสงฆ์นานาชาติที่มาใช้บริการณสถานพยาบาลกุสินาราคลินิกบริจาคได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาลบัญชีเลขที่ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า ธนาคารกรุงเทพสาขาตลาดพลูบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชพระครูนรนาถเจติยาภิรักษ์บัญชีเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ห้า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า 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 หก เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า สี่ เก้า หก สาม ห้า และ ศูนย์ เก้า สี่ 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 เก้า หก สี่ หก สาม
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เราจะลากันไปด้วยภาพความน่ารักของเจ้าอัลปาก้าสองตัวค่ะ อัลปาก้าสองตัวนี้เขามีชื่อด้วยนะ ตัวหนึ่งชื่ออเล็กซ์ ตัวหนึ่งชื่อเบธานีค่ะ เจ้าสองตัวนี้เนี่ยเข้าไปที่บ้านพักคนชราที่เวลส์ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวเมืองกำลังจิบน้ำชายามบ่ายอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัลปาก้าทั้งสองตัวก็เลยไปสร้างความเพลิดเพลิน สนุกสนานให้กับผู้ที่อยู่ในบ้านพักคนชรา สำหรับสัตว์ที่เป็นมิตรสองตัวนี้อีกมุมหนึ่งถือได้ว่าเป็นวิธีการสัตว์เลี้ยงบำบัดได้เลย กลับมาพบกับคนหลังข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ